มหัศจรรย์กับภารกิจขนส่ง Formula 1 ในฤดูกาล 2019 ที่ผ่านมา Formula 1 ต้องเดินทางมากถึง 21 สนาม 21 ประเทศใน 5 ทวีปทั่วโลก ปัจจุบัน F1 มีทั้งหมด 10 ทีม โดยแต่ละทีมนั้นจะส่งนักกีฬาลงทำการแข่งขันได้ทีมละ 2 คน ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่นอกสนามก็เร็วเช่นกัน เนื่องจาก F1 ใช้เวลาแข่งขันยาวนานถึง 8 เดือนต่อฤดูกาล คือพัก 3 เดือน ช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ กับพักเบรกกลางฤดูกาล 1 เดือน หากคิดกันเล่นๆ แสดงว่าใน 1 ฤดูกาลมี 240 วัน โดยเรสหนึ่งใช้เวลาจัดการแข่งขัน 3 วัน ทำให้ระยะห่างของเวลาในแต่ละเรสเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 วัน แต่ของทั้งหมดต้องเดินทางมาถึงสถานที่ก่อนอย่างน้อย 4 วัน นั่นแสดงว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งจะมีเวลาเพียงแค่ 3-5 วันเท่านั้น ในการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง จากสถิติระบุว่าตั้งแต่เริ่มนำอุปกรณ์ออกจากประตูโรงงานของบรรดาทีม F1 ที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรไปยังประเทศสิงคโปร์รวมระยะทางประมาณ 1,540 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ใช้เวลาขนส่งไม่เกิน 24 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนระยะทางที่ไกลที่สุด คือเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย คิดเป็นระยะทางประมาณ 16,900 กิโลเมตร ทั้งนี้ค่าเฉลี่ยน้ำหนักอุปกรณ์ของแต่ละทีม F1 อยู่ที่ทีมละ 50 ตัน หรือเทียบเท่ากับช้างตัวใหญ่ 8 ตัว และหากเราเอาตู้คอนเทนเนอร์ในการขนส่งทั้งหมดต่อ 1 race มาวางเรียงทับกัน เราจะได้ความสูงที่มากกว่าหอไอเฟลชื่อดังของประเทศฝรั่งเศส 4 หอต่อกัน ใน 1 race หากคิดน้ำหนักอุปกรณ์เป็นมวลรวมทั้งการแข่งขัน จะได้เฉลี่ยอยู่ที่ 1,600 ตัน และจากสถิติในบาง race ก็เคยสูงถึง 2,000 ตัน ซึ่งค่าเฉลี่ยน้ำหนักข้างต้น เทียบเท่ากับช้างตัวใหญ่มากถึง 240 ตัว โดยแยกชนิดสินค้าได้ดังนี้ 1. อุปกรณ์ในการจัดสถานที่ระดับ Super VIP หรือ Paddock Club 2. อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 3. อุปกรณ์การถ่ายทอดสดการแข่งขัน และ 4. อุปกรณ์ตัวรถแข่งของทุกทีม โดยการขนส่งทั้งหมดนี้จะแบ่งเป็นทางอากาศ 600 ตัน และทางน้ำอีก 1,000 ตัน ภารกิจขนส่งทางอากาศ มีการใช้เครื่องบินโบอิ้ง 747 ทั้งหมด 6 ลำ โดยคำนวณระยะทางการขนส่งทั้งฤดูกาลจะได้มากถึง 131,995 กิโลเมตร และถ้าหากเรารวมระยะทางทั้งหมด ทั้งทางน้ำ ทางอากาศ และทางบก ตลอดฤดูกาลจะได้ระยะทางรวมเทียบเท่าการเดินทางไปกลับโลกกับดวงจันทร์เลยทีเดียว และภารกิจสุดมหัศจรรย์นี้ต้องยกนิ้วให้กับ DHL บริษัทขนส่งระดับโลก ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการการแข่งขัน Formula 1
ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ